สวัสดีครับผมวันนี้ครับพามาชม บรรยากาศยามเช้าครับ อยู่ศาลหลักเมืองอุดรธานีครับผม มาชม นี่ก็คือศาลหลักเมืองอุดรธานีครับผมนี่ เป็นบรรยากาศยามเช้าๆครับบรรยากาศยามเช้าๆ บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆ ช่วงนี้ก็ประมาณ6 โมงกว่าๆนะครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆอากาศดีครับ อากาศดีดี บริเวณ ศาลหลักเมืองอุดรธานีครับ บรรยากาศ ยามเช้าๆ สิเป็นอีก ทางเข้าอีกด้านหนึ่งนะครับ ทางเข้าอีกด้านหนึ่งของ ศาลหลักเมืองอุดรธานี ก็ประมาณนี้แหละครับ ดอกไม้ก็สีสันสวยงามครับ ดอกไม้ก็สีสันสวยงาม เป็นบรรยากาศรอบๆครับ รอบๆอันนี้ก็เอิ้นอีกอย่างหนึงก็คือทุ่งศรีเมืองครับ บรรยากาศ ของทุ่งศรีเมืองอุดรธานีครับ บรรยากาศ ทางนี้ก็จะเป็นศาลเจ้าปู่เจ้าย่าครับ ศาลเจ้าปู่เจ้าย่า นี่เป็นบรรยากาศรอบๆ ของทุ่งศรีเมืองครับ บางคนก็มาออกกำลังกายกันนี่ครับ อันนี้เขาเอิ้นสนามหยังเนาะบัดนี้เนาะครับ เห็นมันเล่นอยู่ครับ แต่บ่รู้ว่า สนามกีฬาอิหยัง นี่เนาะครับ เอาบรรยากาศ <coughs> ตอนเช้าๆ ของ เมืองอุดร อยู่ศาลหลักเมืองครับ ให้ ทุกคนได้รับชมนะครับเนาะ ให้เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้บ่าวกองนำเด้อครับ